สวัสดีครับ ผมนาย Thirawat Jongjit รหัสนักศึกษา หกแปดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสอง สาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์ วันนี้ผมจะมาทำตามคลิปของอาจารย์คลิปที่สามนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่ SolidWorks นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Sketch กดเลือกเป็น Front Plane นะครับ จากนั้นกดที่ Sketch กดไปที่ Line นะครับ จากนั้นลากเส้นครับ ลากเป็นสามเหลี่ยมนะครับ จากนั้นกด อี เอส ซี ครับ จากนั้นให้เรากดไปที่ Sketch นะครับ กด Smart Dimension ให้เรากำหนดค่าครับ อันนี้จะเอาประมาณ สี่สิบ นะครับ จากนั้นกด อี เอส ซี ครับ แล้วกดไปที่ กด Control ครับ แล้วกดที่รูปสามเหลี่ยม จากนั้นกด Equal ครับ เพื่อมันเท่ากัน แล้วกด Full Construction นะครับ เพื่อเป็นเส้นประนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูกครับ แล้วกดไปที่ Sketch ครับ เลือก Circle นะครับ จากนั้นกดตรงนี้นะครับ ลากมาตรงนี้ครับ ต่อไปก็ลากจากตรงนี้มาเลยครับ อันนี้เป็นสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ลากมาตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากด อี เอส ซี ครับ แล้วก็ซูมเข้าไปดูครับ จากนั้นกด Sketch นะครับ เลือก Circle นะครับ เลือกสามตำแหน่ง แล้วก็ทำวงสามตำแหน่งนะครับ เราจะเริ่มทำจากข้างนอกนะครับ กดตรงนี้ครับ ขออภัยครับ จากนั้นลากมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากมาตรงนี้นะครับ จากนั้นกด อี เอส ซี ครับ ต่อไปก็จะทำข้างในกันนะครับ กดสเก็ตครับ เลือก Circle สามตำแหน่งครับ แล้วกดตรง นี้นะครับ แล้วติ๊กถูกครับ ต่อไปก็จะเป็นข้างในนะครับ กดสามตำแหน่งครับ กดตรงนี้ครับ ตรงกลาง อืม ผิดเยอะเลยนะเนี่ย หายละ กดตรงนี้นะครับ กด ลากมาตรงนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งมาตรงนี้ครับ กดติ๊กถูกครับ นะครับ ขอบคุณครับ